ทุกครอบครัวทางช่อง 13 Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ แขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้เป็นคนที่คุณภาพคับแก้วจริง ๆนะคะ แล้วก็มีบทบาทหลายบทบาทค่ะ ทั้งความเป็นคุณแม่ ทั้งความเป็นคุณหมอ ทั้งความเป็นคุณครู แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับแฟนๆ รายการโดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงลูก จะเลี้ยงลูกอย่างไร ให้เก่งให้ดีให้มีความสุข ให้มีอัจฉริยภาพทั้งทางด้านสติปัญญาแล้วก็อารมณ์ หรือว่า สมดุลกันระหว่างทั้ง IQ EQ นะคะ ยกตัวอย่างลูกของคุณหมอนี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ฟังข่าวได้เห็นคุณหมอสัมภาษณ์ตามรายการ หรือว่าคุณหมอเองก็ได้เขียนหนังสือด้วยนะคะ ผลงานการเขียนหนังสือออกแบบความสุขให้ลูกรัก ออกแบบลูกรักด้วยวิธีเลี้ยงเป็นต้นค่ะ นั่นก็มาจากความสำเร็จของน้องเจนวิทย์วงศ์บุญสินหรือว่าน้องปิงปอง ซึ่งก็เป็นเจ้าของเหรียญทองชีววิทยาโอลิมปิก ปี 2550 ซึ่งทำคะแนนสูงสุดได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก เลี้ยงอย่างไรให้ลูกเก่งแบบนี้ต้องมาเรียนถามคุณหมอนะคะ แพทย์หญิงจิตราวงศ์บุญสินท่านเป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลบางปะกอก1ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สละเวลามาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ให้ทุกๆ ครอบครัวของรายการของเราค่ะคุณหมอคะตอนเด็กๆคุณหมอ ได้รับการเลี้ยงดูมายังไงคะ
คือการเลี้ยงดูของหมอตอนเด็กๆเนี่ย แม่หมอเนี่ย มาจากประเทศจีนนะเป็นชาวนาไม่เคยเรียนหนังสือเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยก็มาจาก
ประสบการณ์ชีวิตเหรอคะค่ะ
generation ประสบการณ์ชีวิตจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อมา
ค่ะ
เสร็จแล้ว โดยวิธีเลี้ยงของแม่เนี่ย ตอนเด็กๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราเนี่ย เลี้ยงไม่เหมือนคนอื่นเลยคนอื่นก็มีเรียนพิเศษมีเรียนอะไรๆเราก็ไม่ค่อยมีอะไร
คุณหมอไม่ได้เรียนพิเศษ
เรียนพิเศษก็ไม่ได้เรียนแต่คุณแม่เนี่ยจะ คอยให้กำลังใจเวลาเราอยากเรียนรู้อะไร
อ๋อ
แม้กระทั่งตอนเรียนหมอเนี่ยแม่ก็บอกว่าโอ้แม่ไม่มีความรู้ทางนี้นะ
อื
ต้องช่วยตัวเองได้แต่ให้กำลังใจแต่ว่า
ม
ลูกทำได้แบบเนี้ยให้กำลังใจแบบเนี้ย
คือส่งเสริมให้กำลังใจมาโดยตลอด
ส่งเสริมตลอดเลยค่ะแล้วก็เวลาเรามีความทุกข์ก็
ปรึกษาคุณแม่
ฟังเราปรึกษาแล้วฟังเราเราเล่าจนเราหายทุกข์
อ๋อ
แต่ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมแม่ก็จะเตือน
ค่ะ
แม่ก็บอกว่า เราสอนมาตลอด ตั้งแต่บรรพบุรุษก็คือว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันเหมือนกับปลูกต้นไม้เนาะ มันต้องรดน้ำพรวนดินแล้วก็ต้องเอากิ่งก้านที่ไม่ดีต้องตัดออกนั่นก็คือนิสัยที่ไม่ดีต้องออก
พรวนดิน อาค่ะ
แล้วก็ต้องสม่ำเสมอด้วย
ค่ะ
แล้วก็ต้องให้
แล้วก็ต้องรอเวลากว่าต้นไม้จะเติบโต
ใช่แล้วไม่ต้องคอยขุดมาดูด้วยว่ามันโตไปถึงไหนแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับว่า
อ๋อเหรอคะ
มัวแต่มองผลลัพธ์เนี่ย
อืม
มันต้องมองยาวๆเลี้ยงลูกแต่จริงๆเด็กทุกคนเนี่ยทั้งครบถ้วนทั้งสมบูรณ์อยู่แล้ว
อ๋อ อืม ค่ะ
เราแค่ เอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากเขาแล้วเขาก็จะ เบ่งบานด้วยตัวเอง
คุณหมอได้รับการปลูกฝังแบบนี้ตั้งแต่เล็กๆคุณหมอมีพี่น้องกี่คนคะ
ตั้งแต่เล็กๆเลย จริงๆอยู่ที่เมืองจีนมี2และเมืองไทยอีก5
ค่ะพี่น้องเยอะทีเดียวแต่ก็ถือว่าคุณแม่ให้ความใกล้ชิด
ค่ะ พี่น้องเยอะค่ะ ให้ความกัน
ฝั่งคุณพ่อล่ะคะคุณพ่อทำงาน
พ่อ ทำงานนะแต่เพียงแต่ว่า คุณพ่อก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็ทำงานแบบ
อืม
คนแก่คนจีนอะ
ค่ะ
หาเงินให้เฉยๆเพราะงั้นการอบรมสั่งสอนทั้งหมดเนี่ยแทบจะอยู่ในมือของแม่ค่ะ
อืม เป็นภาระของคุณแม่ อืมพอคุณหมอมีลูกคุณหมอใช้เคล็ดลับหรือว่าประสบการณ์ที่เคยได้รับในวัยเด็กมาถ่ายทอดลูกแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมไหมคะ
คือเราโชคดีตรงที่ เรามีการศึกษาแล้วก็เป็นหมอเด็กเราก็จะรู้อะไรเกี่ยวกับเด็กเยอะมาก
อืม ค่ะ
ประกอบกับตัวเองเป็นคนเป็นนักอ่านก็ชอบอ่านสิ่งดีๆเก็บมาหมดเลยแล้วก็ลองมาใช้กับลูก
ค่ะ อะไรดีๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอใช้แล้ว ลูกก็ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยอย่างเช่น
อืม
เรื่องการอ่านเนี่ยเฮ้ยทำยังไงจะให้ลูกเนี่ย
ค่ะ
อ่านแล้วไม่ใช่ลอยไปลอยมาเงี้ย
อืม
นะก็สอนวิธีการอ่านว่าให้อ่านยังไงให้มันเร็วแต่เก็บเนื้อความได้
อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็เลยกลายเป็นว่า ใช้เวลานิดเดียวแต่เก็บได้หมดเลย
อืมซึ่งปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเลย
ตั้งแต่เล็กๆเลย
คุณหมอมีลูกกี่คนคะ
มี2คนค่ะ
มี 2คนน้องปิงปองนี่คือคน
ค่ะ คนที่ 2
โตคนที่2
ค่ะ
คนโตเป็นผู้หญิง
คนโตเป็นผู้หญิง เป็นวิศวะคอมพิวเตอร์
ค่ะดูสิคะเรียนก็ในวิชาที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้คะแนนสูงๆทั้งนั้นเลยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆคุณหมอตอนที่มีลูก2คนเนี่ยค่ะเริ่มปลูกฝังแนวทางการที่จะพัฒนาทั้งเรื่องของ IQ EQ มายังไงคะมันเริ่มตั้งแต่บางคนบอกว่าเริ่มแต่ในท้องเลยดีที่สุดนะคะเดี๋ยวนี้วิทยาการมันไปเยอะมากเริ่มแต่ในท้องบางทีบอกว่าเด็กปฐมวัยดีที่สุดหรืออะไรต่างๆคุณหมอมีสูตรอะไรที่จะมาแบ่งปัน
จริงๆก็คือว่า เราก็สอนเขาเป็นแบบธรรมชาติเราสอนเขาเมื่อมีโอกาสอย่างเงี้ยอย่าง
ตลอดเวลา
แทบจะก็เราอยู่ด้วยกันแม่ลูกพอมีอะไรที่เราสอนได้เราก็สอน
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็บอกแม่เห็นแบบนี้มานะอู้มันดีจังเลยลูกจะลองไหม
อืมๆค่ะ
ลูกก็จะลอง อ่านหนังสือเนี่ยเราอ่านแล้วเราเก็บใจความนะเช่นเราลองทดลองดูซิอ่านธรรมดาเนี่ยนาทีหนึ่งเท่านี้แต่ว่าสตีฟ ชไนเดอร์เขาเขียนมานะว่าถ้าอ่านแบบวิธีเนี้ยนั่งตรงแล้วก็ใช้นิ้วเงี้ยแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
มันเกิดอะไรกับใครที่ไหนแค่เนี้ย
ค่ะ จำได้หมดเลย
ปรากฏว่า มันก็จำได้หมดด้วยแล้วอ่านเร็วขึ้นนะทันทีที่ทำฝึกเนี่ยก็อ่านได้เพิ่มขึ้น2เท่า
อืมๆๆค่ะ
อ่านไปอ่านมาเลยเก็บได้หมดเลย
ค่ะ
อย่างลูกชายลูกสาวเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำเขาจะอ่านหนังสือนะ
ค่ะ
พอออกมานี่อ่านได้เล่มหนึ่งแล้วแล้วยังจำได้หมดอีกฮะมันก็
โอ้โฮ สุดยอด
ฮะเขาก็เลยแบบอ่านแล้วก็เก็บ แล้วหมอก็สอนการเขียนด้วยหมอก็ไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับพวกนักเขียนว่าเขาเรียนกันยังไงถึงได้เขียนเก่งโอ้พอหมอไปดูว่าเขาเขียนเนี่ยเขาใช้วิธีนี้นะต้องมีการกระจายสมองซีกซ้ายซีกขวา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
หมอก็เลยเริ่มมาสอนลูกพอสอนลูกให้เราลองเขียนเองจากที่ไม่ค่อยเขียนหนังสือหมอเลยเขียนหนังสือได้3เล่ม bestseller ด้วย
อ๋อเพราะว่าพอฝึกฝนการเขียนที่มีประสิทธิภาพ
ฮะ ค่ะ
ก็เลยเขียนได้
ก็เอามาทำดู
เขียนเร็วเขียนคล่อง
ฮะ
เลยชอบเขียนไปเลย
ก็เลยกลายเป็นชอบเขียน
ตอนที่เวลาอ่านก็ฝึกการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพก็เลยอ่านเร็วอ่านได้ดีเก็บรายละเอียดได้แล้วก็เอาไปสมมุติน้องๆเอาไปสอบก็สอบได้คะแนนดีกลายเป็นเด็กที่เรียนเก่ง
ฮะ ใช่ ค่ะ ฮะ
ก็เลยชอบเรียน
ค่ะ
คือมันส่งผลว่าเราทำอะไรได้ดีเราก็ชอบทำอืม
แล้วยังสอนคิดกับแก้ปัญหาอีกด้วยนะอันนี้หมอใช้หลักของเอ็ดเวิร์ดดีโบโนที่เป็นนักคิดที่แทบ
ค่ะ ที่หมวก6 ใบค่ะ
หมวก6 ใบค่ะ หมอก็อ่านเจออะไรว่าเด็กๆเนี่ยก็สอนแค่ สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเพื่อจะตัดสินว่าpositive negative ฮะ
ค่ะ ดีไม่ดีถูกไม่ถูกอะไรอา
แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็เลือกเงี้ยแล้วก็สอนเขาคิดหมวก6ใบพอเขาเก็บวิธีคิดเขาก็จะคิดอะไรเก่งมากแล้วก็ครีเอทีฟมากเพราะเอ็ดเวิร์ดนี่เขาจะเป็นทุกอย่างที่ครีเอทีฟนะ
อืม อื ม คุณหมอทำแบบนี้ตั้งแต่น้องๆยังอายุเท่าไรกันคะ
เล็กๆก็สอนมาเรื่อยๆไม่ได้จำว่าเมื่อไหร่แต่พออะไรที่สอนได้ก็จะสอนอย่าง
คือดูไปตามพัฒนาการแล้วว่า
ค่ะ
ลูกรับได้อะไรก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็จริงๆมันค่อนข้างจะธรรมชาติคือเจออะไรก็สอนก็ไม่ได้คิดว่าตอนนี้เขาควรจะรับอะไรได้เราไม่รู้หรอกว่าเด็กๆมันรับอะไรได้
อย่างนั้นไหมคะ อืม ค่ะ
มันมากกว่าที่เราคิดอย่างหลายๆหนังสือหลายเล่มก็บอกนะว่าเราใส่ภาษาต่อให้เราใส่ไป8ภาษา10ภาษาเขาก็
ค่ะ
ดูดซึมได้หมด
อาค่ะ
แต่หลักการก็คือว่าเราเนี่ยอย่าไปดูผลถ้าเราดูผลเหมือนกับเราเล่นบาสแล้วเราก็มอง scoreboard มา
ค่ะ
พอเรามองเสร็จเราก็เลยไม่ได้อยู่ในความจริงอะ
อืม
เราให้ไปเรื่อยๆสอนไปธรรมชาติอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่งอยู่ในรถอ่ะหัดบวกเลขก็เอาเลขท้ายรถมาบวกกันก็บวกบวกบวกเขาก็บวกเร็ว
อืม
อ่ะและคิดวิธีใหม่ๆอ่ะบอกว่าเออใช่
คือเหมือนเล่นน่ะค่ะคุณหมอสอนเหมือนเล่น
เหมือนเล่น ผ่านการเล่นเกือบทุกอย่างเลย
ค่ะ
และบ้านหมอเนี่ยหมอชอบให้ลูกเล่นมากเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเรียนพิเศษนะและให้เพื่อนๆแถวๆนั้นนะมาอยู่ด้วยกันหมดเลยและให้เขาเล่น
ค่ะ
เขาก็ผ่านการเล่นเขาจะคิดอะไรจะเล่นอะไร
อ๋อค่ะ แต่จัด สภาพแวดล้อมให้เหมาะสม
ฮะ
กับการเล่นที่มีประโยชน์ของเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ บางทีไม่มีประโยชน์บ้างก็ไม่เป็นไร
ปล่อยบ้าง
อ๋อบางทีก็ตั้งคำถามเด็กๆอยู่ด้วยกัน4-5 คนบอกว่าเขามีข่าวมานะว่าคนก็จะโกหกว่าเป็นพ่อแม่แล้วมารับเด็กนะแล้วถ้าโดนจับเราจะทำยังไงแล้วปล่อยให้เขาคิดเองแล้วเขาก็นั่งคิด
อืม อ๋อ ค่ะ
เขาก็คิดว่าเออ
ทุกคนก็มีเหตุผลอย่างนู้นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มาสรุปให้ฟังว่าจะเอายังไงว่าอย่างเงี้ยเช่นเข้าห้องน้ำเด็กผู้หญิงอะเข้าห้องน้ำแล้วมีคนตรงเข้ามาจะทำยังไงปิดประตูแล้วเราจะทุบประตูหรือเราจะกรีดร้องหรือเราจะสู้
ค่ะ อืม
ให้เขาคิด
อ๋อตั้งโจทย์ให้เขาคิดแก้ปัญหากันเองตั้งแต่เด็ก
ให้เขาคิดแก้ปัญหา ฮะแล้วเขาก็จะคิดหลากหลาย <coughs> คิดวิธีการใหม่
ๆซึ่งคุณหมอก็จะไม่บอกอันไหนถูกอันไหนผิด
ไม่ใช่เราก็บอกว่าแบบนี้ดีแม่ว่าก็ต้องทั้งสู้ด้วยทั้งร้องด้วย
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยบอกทั้งสองอย่างมันก็จะช่วยแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
คือ
ฟังดูเหมือนคุณหมอให้โจทย์ปล่อยให้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นแล้วก็คิดอะไรเองแต่ขณะเดียวกันก็คอยเติมให้มันไปในทางที่ถูกต้องโดยไม่ไปชี้หรือตัดสินว่า
เล่น เติม
หนูคิดผิดหนูคิดถูก
ไม่เลยฮะเพราะตัดสินแบบนี้เขาท้อนะ
ไม่ตัดสินแบบนี้ อื
ก็คือเหมือนกับโดนจับผิดหวังผลนะเด็กมันก็
ม แล้วพอถามอะไรไม่กล้าตอบแล้วค่ะ
และไม่กล้าตอบเลย
ตอบแล้วเดี๋ยวหนูตอบผิดอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ให้คิดวิธีใหม่ๆเช่นบอกว่าน้ำหกในห้องเนี่ยทำไงดี
ค่ะ
เขาก็บอกอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำตาลมาเหยาะเดี๋ยวให้หมาเลียหรือบางทีปิดห้องแล้วเขาก็คิด
อืม อุ๊ยที่คิดแบบเด็กๆก็มีอะไรหลายๆอย่าง
อ๋อแล้วเขาจะคิดหมอจะสอนแบบเหมือนกับของเอ็ดเวิร์ดก็คือว่า what it can be
ค่ะ
ไม่ใช่ what it is ใช่ไหม
อืม
บอกว่าเราดูสิโทรศัพท์มันกริ้งธรรมดาเราไม่สนเลยพอกริ้งปั๊บเราก็หันไปสนแปลว่าโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
มันมี concept คือดึงความสนใจ
ค่ะ
ไอ้ลูกคิดบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำไงใหม่ได้ตั้งแต่เขาเล็กๆเลยนะเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะก็เอาเป็นสั่นดีไหมหรือไม่งั้นก็เป็นลูกชายบอกว่าเอาเป็นกลิ่นกุหลาบเลยคราวนี้คนตาบอดหูหนวกก็รู้ว่า
โทรศัพท์มา
โทรศัพท์มา
โอ้
เขาคิดหลากหลาย
นี่เองค่ะ เคล็ดลับแค่ช่วงเดียวได้หลายข้อหลายอย่างจากสิ่งที่เป็นครอบครัวของคุณหมอจริงๆ เป็นสิ่งที่คุณหมอได้ถ่ายทอดปลูกฝังลูกๆ ตั้งแต่ยังเล็กจนกระทั่งประสบความสำเร็จเรียนเก่งเรียนดีแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ ซึ่งเป็น ต้นฉบับแบบของจริง เรียนรู้จากของจริงเลยนะคะ แค่นี้ยังไม่พอค่ะ มาเติมเต็มกับคุณหมอกันในช่วงหน้านะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ยังหาวิธีที่จะสอนลูกแบบใหม่ๆไม่ได้ ช่วงหน้ากลับมาฟังเคล็ดลับกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับแพทย์หญิงจิตรา วงศ์บุญสิน กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลบางปะกอก1ซึ่งคุณหมอก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวการเลี้ยงเด็กการดูแลเด็กการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก จริงๆคุณหมอ มีนามปากกาหรือว่ามีชื่อว่า เด็กๆเรียกว่าอะไรคะ
เขาก็เรียกป้าหมอแต่ว่า
เรียกว่าหมอ
ลุงตุ๊ปปองอ่ะเขาบอกว่าเขาเขียนหนังสือเด็กอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะ refer ถึงป้าหมอหมีและอันนั้นน่ะเขาคิดถึงหมอประจำ
ค่ะ <laughs> เป็นป้าหมอหมีในนิทานสำหรับเด็กของคุณตุ๊ปปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีป
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
กรรมการมูลนิธิหนังสือกรรมการผู้จัดการ มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะ ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ของคุณหมอเองนะคะ ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็สิ่งที่คุณหมอได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เรียนมาทางด้านนี้โดยตรง แล้วก็เป็นกุมารแพทย์ด้วยนะคะ มาถึงคำถามที่หลายคนจะบอกว่าโอ้โห คุณแม่เป็นหมอ เวลาเล่นก็เหมือนกับต้องคิดอะไรไปด้วยอะไรต่างๆ ส่งเสริมให้ลูกเรียนอะไรต่างๆ เด็กจะเครียดไหมคะคุณหมอ
เครียดอยู่แล้ว
ค่ะทำยังไงคะ
ค่ะเพราะว่า ในจริงๆแล้วเนี่ย ความรู้เนี่ย มันจะเพิ่ม2เท่าทุกๆ18เดือน
ทุกๆ18 เดือนเลยเหรอคะ
ค่ะมันเพิ่ม2เท่าเพราะฉะนั้น เด็กๆเนี่ยถ้าเราจะให้เขาเนี่ยมีความรู้เยอะๆเนี่ยต้องฝึกให้เขาเป็นนักอ่าน
อืม
อันนี้ถึงได้ไปแบบเข้ากับของตุ๊ปปองเลยว่าเขาเริ่มให้เด็กๆอ่านหนังสือตั้งแต่4เดือนของหมอหมอจำไม่ได้แต่หมอคอยอ่านให้ลูกฟังแล้วมีอะไรก็เราก็มาคุยกันแล้วเราเป็นนักอ่านกันทั้งบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่เริ่มต้นเนี่ยคือการคนเนี่ยความถนัดมี3อย่าง
ค่ะ
บางคนนี่ถนัดอ่าน
อืม
บางคนถนัดฟัง
ค่ะ
บางคนไม่อ่านไม่ฟังอ่ะแต่ชอบกระทำเลยพวกนี้เช่นพวกนักกีฬาพวกทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วทั้งอ่านทั้งพวกนี้เราสามารถที่จะให้เขาใช้ได้ทุกอย่าง
อืม
ยกตัวอย่างครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีคน ส่งของน็อกดาวน์มาเนี่ยลูกชายเขาเป็นนักฟังเขาก็ถามคนส่งว่าพี่มันต่ออะไรมันทำยังไง
ทำยังไงค่ะ
ลูกสาวก็คว้าก็เป็นนักอ่านเขาก็คว้ามาอ่านดูวิธีทำแต่แม่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้ทำพวกนี้เขาก็เอามาลองต่อลองต่อเลยเห็นไหมมันได้หลายแบบ
ค่ะ หยิบไปเลย ค่ะ นี่แปลว่าคนเรามีหลายแบบจริงๆอืม
มีหลายแบบแต่จริงๆเราฝึกได้อย่างลูกชายเนี่ยไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะคอยฟังแล้วก็ไม่ค่อยยอมอ่าน
ค่ะ
ก็เลยวางแผนกับพี่สาวเขาว่าทำยังไงให้เขาเป็นนักอ่าน
ค่ะ
เราก็เลยตอนนั้นเริ่มมีแฮร์รี่พอตเตอร์เข้ามาแล้วเขาก็ชอบฟังเรื่องนี้เราก็เล่าเล่าแล้วเราก็หยุด
ค่ะ อืม
เมื่อไม่เล่าต่อก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องเอาไปอ่าน พอหลังจากที่เขาอ่าน
<laughs> เป็นกุศโลบาย
เขาก็เลยติดพัน
อ๋อเลยเริ่มอ่านด้วยตัวเอง
เขาก็เลยกลายเป็นแบบ เริ่มอ่าน แล้วพอเริ่มอ่านแล้วเวลาเขาจะพูดใช่ไหมตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่กล้า
ค่ะ
ตอนสมัย20 ปีที่แล้วเนี่ยยังจำได้ว่าเขาจะมาพูด present หน้าห้องเรื่องวิธีกวาดบ้านนะเขาก็ตื่นเต้นมากเลยแม่ก็บอกใจเย็นๆเขาก็ present ปรากฏว่าพอเราชื่นชมเขาบอกโอ้ลูกพูดเก่งเนี่ยลูกพูดแล้วเข้าใจง่ายเขาก็มีกำลังใจขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเขาก็ออกไปแสดงเรื่อยๆตอนเนี้ยเขาได้ทุนเยาวชนเจ้าฟ้าไปฮาร์วาร์ดแล้วกลับมา
ค่ะ
present งานให้สมเด็จพระเทพนะที่งานปรากฏว่าเขา
ค่ะ
present เป็นภาษาอังกฤษแบบคล่องมากเลย20
ค่ะ
ปีเขาเป็นระดับนานาชาติไปแล้ว
อ๋อจากวันนั้นที่ไม่กล้าไม่มั่นใจ
ถึงบอกว่าจากวันนั้นน่ะ ใช่
เพียงได้รับการชี้แนะแล้วก็ให้กำลังใจจากคุณแม่เท่านี้ก็คือพัฒนาการมาอย่างรวดเร็วเลย
ส่งเสริมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แปลว่าทุกๆบ้านสามารถเอาเคล็ดลับอันนี้ไปใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยค่ะ
คือ ส่งเสริมมากกว่าปิดกั้นแล้วก็ชมมากกว่าติ
แล้วก็ไม่จับผิด
ไม่จับผิดลูก
ไม่ว่าเขาทำได้แค่ไหนเนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมยอดสำหรับเขาอะในเวลานั้นน่ะ
ค่ะ คือแล้วอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบเนี่ยคือเหมือนกับทำร้ายเขาเลยเขาจะหดเลยแล้วเขาก็ต่อไปอย่างเด็กหลายคนเนี่ยพอเจอคนอื่นที่ท่าทางเก่งกว่าล้มกระดานป่วยเลย
นะคะ หงอเลยยอมแพ้เลย
ยอมแพ้เลยอะนี่ถ้าหากว่า แค่เพียงว่าลูกได้ไปทำอะไรที่ลูกชอบ
ขอให้ชมลูก
ก็ไม่เป็นไร ให้ชมลูกให้กำลังใจเขาแล้วก็บอกเขาว่ามันก็แค่ล้มเราก็ลุกขึ้นมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนโทมัสเอวาเอดิสันไง
ค่ะ
ก็จะเปรียบเทียบให้ตัวอย่างดีๆให้เขา
ค่ะค่ะเวลาที่บอกว่าไม่เปรียบเทียบลูกกับคนอื่นเนี่ยหมายถึงนอกบ้านอย่างเดียวหรือว่าสมมติเป็นพี่น้องอยู่ในบ้านเดียวกันอันนี้ก็ห้ามเปรียบเทียบหรือเปล่าคะคุณหมอ
ห้ามเปรียบเทียบไม่ว่ากับใครกับพ่อกับแม่อุ้ย เทียบกับแม่ตอนนั้นน่ะแม่เก่งกว่าเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เลย
ฮะเพราะเปรียบเทียบเนี่ยไม่มีอะไรที่ได้ประโยชน์เลยมีแต่ผลเสีย
พี่น้องก็จะ
ฮะ
ไม่ดีทั้งสิ้น
ไม่ดีทั้งสิ้นใช่เขาก็เก่งในแบบของเขาในเวลาของเขา
ค่ะ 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 อืม
เด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างพี่สาวเนี่ย เรื่องการดูหนังสืออึดหรือว่าการอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เก่งแต่เขาครีเอทีฟมากนะ
อ๋อ
คือเขาตอนเรียนอยู่ที่จุฬาเขาก็ได้ทุนซิป้านะแล้วก็ทำโครงการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไปแข่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะค่าย dtac AIS เขาได้รางวัลที่หนึ่งได้แห่งละแสน
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจะคิดไม่เหมือนคนอื่นคือเขาจะเป็นพวกคิดแล้วก็ทำหาค่ะ
ค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างลูกๆคุณหมอน่าจะเป็นตัวอย่างของการที่ได้ฝึกคิดได้ฝึกเล่นแบบ เสริมกับความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆไปด้วยแล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนอย่างมีคุณภาพ เรียนพิเศษกันไหมคะลูกๆจำเป็นไหมคะกับการต้องให้ลูกเรียนพิเศษ
เออ เรียน หมอจะใช้ คำว่าจำยอม
อืม
เพราะว่าข้อสอบมันชอบออกมาจากเรียนพิเศษแต่พอลูกไม่เรียนเขาก็กลัว
อา
เขาก็จะบอกว่าเออขอเรียนหน่อยอย่างลูกสาวเขาก็จะเรียน อย่างเงี้ยอาจารย์อุอะไรเงี้ยอะไรที่คิดว่าตัวเองอาจ
ค่ะ
จะไม่เก่งเพราะว่าเข้ามาจากโรงเรียนที่มันเป็นสองภาษา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวิชาการนี่เขาจะไม่เข้มเหมือนพวกโรงเรียนเครือคาทอลิกหรือพวกสาธิตอะใช่ไหมเขาก็ขอไปเรียนพอเขาก็ไปเรียนแล้วเขาก็เก็บไอ้สิ่ง
อืม เขาก็มั่นใจมากขึ้น
มากขึ้นแต่อย่างลูกชายเนี่ยบังเอิญนะเขาได้รางวัลตั้งแต่ม.3
อืม
จูเนียร์โอลิมปิกอะ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่รุ่นก่อนมัธยมปลายนะเขาก็ได้รางวัลเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็โดนเอาไปเข้าค่าย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยไม่มีเวลากลายเป็นว่ามีคนมาสอนเขาแต่เป็นระดับด็อกเตอร์หมดเลย
อืม โอ
มาให้ความรู้เขาเขาก็เลยไม่ต้องเรียนสรุปเขาก็ไม่ต้องเรียน
้ ค่ะ ค่ะแต่อย่าง
แล้ว
ลูกสาวก็คือจำยอมให้เรียนเพื่อความมั่นใจเสริมจุดอ่อนบางจุดแบบนี้
ค่ะ ของเขา ค่ะใช่ ค่ะ
ทุกๆบ้านเดี๋ยวนี้อาจจะมีแนวทางแตกต่างกันไปนะคะบางบ้านไม่สนับสนุนให้เรียนพิเศษบอกว่าลูกใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยอยู่ในห้องเรียนให้ตั้งใจเต็มที่เลยพอออกไปนอกบ้านก็เล่นให้เต็มที่ ออกกำลังกายผ่อนคลายอะไรต่างๆและใช้เวลากับครอบครัวบางบ้านจะเป็นสูตรนี้ขณะที่บางสูตรจะเป็นแบบคุณหมอคือว่าเอาละในเมื่อสังคมมันเป็นแบบนี้กรอบมันเป็นแบบนี้ไปเรียนแล้วอาจจะได้แบบได้ มีการติวหรือว่าได้เรียนทางลัดเก่งข้อสอบถูกต้องอะไรต่างๆอันนี้ก็ว่าไปไม่มีเรื่องไหนผิดเรื่องไหนถูกใช่ไหมคะ
ค่ะคือให้เขาเลือก
อืม
ให้เขาเลือกก็ถ้าเขาสอบไม่ได้ด้วยอะไรก็ไม่เห็นเป็นไรเราก็หาทางอื่นยิ่งตอนนี้การศึกษาไม่เหมือนสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
เข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ก็เตะฝุ่นนี่มันมีมหาวิทยาลัยเอกชนทางเลือกเยอะมากเลยและชีวิตไม่ได้
ค่ะ มีทางเลือกเยอะแยะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จเมื่อเขาเรียนดีเนี่ยมันต้องมีอย่างอื่นอะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หมอพูดอยู่เสมอว่า EQ เนี่ยคือทางอารมณ์
ค่ะ
การ ทางอารมณ์เนี่ยมันสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
หมอถึงมีอันหนึ่งที่หมอชอบพูดคืองานของเลนซูรี่นะ
ค่ะ
คนนี้เขาติดตามคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขเป็น 20-30 ปีนะตาม
ค่ะ
แล้วเขาก็ประกาศออกมาบอกว่า ประสบความสำเร็จเนี่ย อันที่ทำให้สติปัญญาดีเรียนเก่งเนี่ยเก่งด้านต่างๆหลายแหล่เนี่ย 20% เอง
ค่ะ
40% เนี่ยคือ EQ นั่นก็คือว่าเขาไปทำงานที่ไหนคนก็รักก็อยากอยู่ด้วย
อืม ค่ะ ปรับตัวได้ง่ายแก้ปัญหาด
แบบแก้ปัญหาง่ายแต่ไม่ได้หมายความว่า
ี อยู่ในสังคมค่ะ
EQ ดีคือพูดเก่งเอาใจเก่งแบบนักการเมืองไม่ใช่นะ
อืม ไม่ใช่
EQ ที่ดีเนี่ย ประกอบไปด้วยมารยาททางสังคมคือสวัสดีขอบคุณขอโทษกับลึกๆซึ่งเป็นแก่นมันคือ
ค่ะ
วินัย
อืม
รับผิดชอบและเอื้อเฟื้อ
ค่ะ
คนไหนทำงานกับเรานัด8มา10นัดเช้ามาบ่าย
ค่ะ
ต่อให้พูดเก่งแค่ไหนเราก็ไม่เอา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็รับผิดชอบก็คือเมื่อวางงานอะไรแล้วไม่โบยให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้าย
มั่นใจว่าหวังผลได้จากคนนี้อย่างงี้
ค่ะ แล้วก็เอื้อเฟื้อ
ค่ะ
คือเอื้อเฟื้อในเด็กๆเนี่ยหมอจะสอนเอื้อเฟื้อด้วยการกระทำ
อืม ค่ะ
บอกว่าถ้าเราเอื้อเฟื้อคนด้วยการให้เงินเขาจะจ้องเอาเงินเรา
ค่ะ
ถ้าเอื้อเฟื้อด้วยการให้ของ วันไหนไม่เอาของมาโกรธ
อา
ให้เอื้อเฟื้อเช่น ช่วยเขาหยิบของให้ช่วยคุณครูแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ช่วยด้วยการกระทำเนี่ย มันจะมีแต่พื้นที่ของความรักนะ
ค่ะ
ไปที่ไหนก็คนก็จะรักเขา
แล้วคนก็ไม่คาดหวังว่าจะต้องรอรับแต่ความเอื้อเฟื้อเป็นสิ่งของเป็นเงินหรืออะไรแบบนี้
ไม่คาดหวัง ใช่ ใช่
คุณหมอปลูกฝังลูกๆแบบนี้
เขา สำคัญมากค่ะ
คุณหมอคะอยากถามนิดนึงน้องทั้งสองคนนะคะเรียนก็เก่งคือถือว่าในด้านของ IQ เนี่ยสูงถูกไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ EQ พัฒนาน้องยังไงคุณหมอประเมินน้องยังไงคะน้องเครียดไปไหมเวลาเรียนต้องผ่อนคลายแบบไหนเขาแสดงออกหรือว่ามีทักษะทางสังคมยังไงอะไรต่างๆคุณหมอสอนลูกยังไงคะให้มันสมดุลกันทั้ง IQ และ EQ
นี่IQ ก็คือการที่ให้เขาเป็นนักอ่านให้เขาเป็นนักคิดใช่ไหมเราก็ปลูกฝังเมื่อมีโอกาส
ค่ะ
พอ EQ เนี่ยเราต้องเป็นตัวอย่าง
อ
เราเนี่ย
ืม
จะต้องแบบว่าขอบคุณสวัสดีง่ายๆอย่างหมอไปที่โรงเรียนของลูกนะหมอก็สวัสดีหมดขนาดเป็นภารโรงหมอยังสวัสดีเลยเพราะก็ดูแลลูกเรา
อืมลูกเขาก็เห็นค่ะ
แล้วก็เขาก็จะเด็กๆก็จะสวัสดีคนง่ายและเมื่อทำอะไรผิดก็ขอโทษง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือเป็น EQ ที่ฝึกและฝึกให้เขาช่วยคนอื่นไม่ว่าเขาจะได้อะไรเนี่ยก็ต้องช่วยสังคม
ค่ะ
ก็หมอจะบอกเขาว่า
อืม
ลูกเรียน ได้ขนาดนี้เนี่ย ลูกแค่ช่วยตัวเองก็ไม่พอนะลูกต้องช่วยสังคม
อืม ค่ะ
เวลาเขาได้รายได้มาเนี่ยเขาจะเอาเงินไปให้บ้านครูน้อยนะไปคุกเข่าบอกนี่เป็นเงินที่หนูหาได้ค่ะอย่า
เหรอคะ คุณหมอบอกหรือว่าลูกตัดสินใจที่จะทำอย่างนั้นเองเขาอ๋อน่ารักมาก
เขาตัดสินใจเขาต้องเป็น คนให้บอกเขาบอกว่าอย่าคิดว่าทุกอย่างในโลกนี้ต้องเป็นของเราเราต้องแบ่งปัน
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่หมอให้เขา ให้คนอื่นตลอดเลยนะฮะแต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างสมมติไปบ้านครูน้อยแต่ถ้าอย่างอื่นให้ช่วยด้วยการกระทำอย่างลูกสาวเนี่ยเขาก็จะช่วยเพื่อนช่วยติวลูกชายก็เหมือนกันเขาติวได้ทุกวิชาก็เลยกลายเป็นนักสอนไปด้วย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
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 คนเดียวก็ติวนะ
ค่ะ
พอดีมีครั้งหนึ่งเขาเรียนที่ศิริราชถ้ามีเขาติวรุ่นหนึ่งทุกคนได้หมดคนหนึ่งไม่ได้มาติว
ค่ะ
ก็โทรศัพท์มาหาเขาว่า เหลือเขาคนเดียววันนั้นเขาไม่ได้เข้า
อืม ค่ะ
ก็บอกว่ามาติวเขาได้ไหม
อืม
วันนั้นเราจะไปไหว้เชงเม้งนะ
ค่ะ
หมอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอากงไม่ว่าอะไรให้ไปติวเขาก็ไปศรีราชไปติวเพื่อนคนเดียว
โอ้ นี่เป็นเพราะว่าคุณแม่สนับสนุนด้วยถ้างั้นถ้าคุณแม่เอ่ยปากสักคำบอกไม่ได้วันนี้เชงเม้งก็จบกันถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแปลว่าสิ่งที่น้องๆได้รับแล้วก็ความสำเร็จทั้งเรื่องของการพัฒนาทางด้าน IQ และ EQ ให้สมดุลกันแล้วก็เติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขเนี่ยเป็นเพราะว่าถอดแบบมาจากคุณแม่ด้วยที่คุณแม่ได้ปลูกฝังมาเป็นอย่างดีและน้องเองก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องและพัฒนาตัวเองมาแบบนี้ด้วยตอนนี้ถือว่ามีความสุขมากๆค่ะคุณหมอกับลูกๆทั้งสองคน
อีกอันหนึ่งเดี๋ยวหมอจะลืมกล่าว
ค่ะ
คือประสบความสำเร็จ2อย่างนี้ไม่พอนะ
ค่ะ
จะต้องมีอีก 40% คือ
ค่ะ
นิสัยของการทำงานที่คาบไม่ปล่อย
อืม
คือต้องทำจนเสร็จเหมือนโทมัสเอวาเอดิสันไง
ค่ะ
มันไม่ว่าได้งานอะไรมาเนี่ย คุณต้องทำให้เสร็จต้องกัดไม่ปล่อยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหลุดไปจากการที่มีความสุขและความสำเร็จ
กัดไม่ปล่อย ค่ะ อื
บอกว่า
ม
แล้วเราดูบางอย่างเนี่ยเช่นคุณหมอชอบพูดถึง คุณเทียมโชควัฒนาเนี่ยคุณชินสุพลพนิชเนี่ยไม่ได้เรียนสูงเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ EQ ดีกับทำงานคาบไม่ปล่อย
อืม
ดูซิเขาเจริญก้าวหน้าขนาดไหน
ค่ะ
บอกว่า ไอ้อันนั้นนะมันไม่สำคัญยิ่ง IQ เนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเยอะแยะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นสองอันนี้เราต้องคอยอะไรที่เขาแบบทำอะไรแล้วจะทิ้งกลางคันนี้ไม่ได้บอกว่าลูกต้องทำให้เสร็จ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เสร็จ
ก็คือเป็นวินัยเป็นความมุ่งมั่นอดทน
เป็นความมุ่งมั่น
ที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆด้วย
ใช่ ตั้งแต่เด็กๆ
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาทิ้งท้ายกันสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือว่าทุกๆครอบครัวที่ฟังคุณหมออยู่ในรายการของเราตอนนี้ค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายเวลาน้อยเหลือเกินค่ะคุณหมอกำลังสนุกสนานมากๆเลยแล้วก็หวังว่ารายการของเราในคืนนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆครอบครัวไม่ว่าท่านที่ชมอยู่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือว่ากำลังจะวางแผนครอบครัวหรือแม้แต่กระทั่งมีลูกในวัยที่ เจริญเติบโตอยู่ในอายุวัยไหนเรียนอยู่ชั้นอะไรก็ตามนะคะเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ได้หมดเลยคุณหมอคะก่อนจากกันอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณหมออยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่
ข้อที่หนึ่งคือ เราลองเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง ถ้าเราไปฝากให้คนอื่นเลี้ยงเนี่ยเขาก็เอาตัวอย่างของคนอื่น เราต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง ข้อที่สองคือว่า ทุกๆเวลาที่อยู่กับเขาอยู่กับเขาจริงๆไม่เอางานมาทำไม่อ้างถึงคนอื่นไม่มีข้อโต้แย้งเวลาอยู่กับเขาเนี่ยขอให้อยู่กับเขาด้วยตัวของเราด้วยหัวใจของเรานะ
หรือพวกเทคโนโลยีนั่งเล่นมือถืออยู่กับลูกลูกก็เล่นเครื่องนึงแม่ก็จิ้มเครื่องนึงอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เลยอยู่กับเขาเนี่ยยิ่งเล็กๆเนี่ยยิ่งไม่ได้เราต้องอยู่กับเขาแล้วก็ดูเขาอันนั้นมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกเลยนะแล้วก็ ทางด้านของทางอารมณ์เนี่ยต้องสอนเขาให้สวัสดีขอบคุณขอโทษจริงใจเป็นคำพูดแล้วเวลาทำอะไรเนี่ยให้จบเป็นอย่างๆเช่นกินข้าวก็กินให้เสร็จทำการบ้านก็เลขให้เสร็จไม่ใช่เลขข้อวิ่งไปวิ่งมากลับมาอังกฤษข้ออันเนี้ยเป็นการฝึกก็เรียกว่า work competence ให้เขาฝึกให้เป็นนิสัยให้เขามีนิสัยรับผิดชอบเอื้อเฟื้อแล้วทำงานจนจบ เนี่ยแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องบริหารจัดการชีวิตที่เขาจะติดตัวไปจนโตเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องการเรียนอะไรต่างๆที่ปัจจุบันเนี้ยมันสูงมากแล้วมันก็เหมือนกับไปเพิ่มความเครียดให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่และตัวคุณลูกเองอันนี้คุณหมออยากจะแนะนำยังไงคะ
คือถ้าเขาอยากแข่ง
ความพอดีมันอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ คือถามเขาก่อนถ้าเขาอยากแข่งให้เขาไปแข่งแต่ว่าบอกเขาว่าผลของการแข่งขันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรา
อืม
ล้มเหลวแต่หมายความว่าเราแค่มีโอกาส
ค่ะ
ให้กำลังใจเขาเขาอยากแข่งให้เขาแข่ง
อืม
คือเราไม่งั้นเราก็ไปปิดกั้นเขา
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเขาไม่ประสบความสำเร็จ อย่าไป
ซ้ำเติม
ตำหนิเขาอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปทำให้เขาเสียใจ
อืม
จนกระทั่งเขาไม่ยอมลุกขึ้นมาอีก ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่สำหรับทุกๆบ้านนะคะที่มีลูกอยู่ในสังคมแห่งการแข่งขันซึ่ง ปัจจุบันนี้เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็หลักการเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบที่ดิฉันหยิบมาจาก คำบรรยายของคุณหมอนะคะซึ่งเวลาไปที่ไหนคุณหมอก็จะบอกในกุญแจสำคัญ3ข้อนี้ก็คือต้องสร้างความไว้วางใจต้องสร้างความรักแล้วก็ความนับถือผ่านการสื่อสารแล้วก็ใกล้ชิดกับลูกๆแล้วก็สิ่งที่คุณหมอย้ำก็คือว่าเลี้ยงลูกด้วยตัวเองอันนี้คือสิ่งที่สวยงามที่สุดแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการลูกทั้ง IQ และ EQ อย่างดีที่สุดเลยใช่ไหมคะคุณหมอขอบคุณมากๆนะคะถ้ามีโอกาสเราจะเชิญมาแบ่งปันเคล็ดลับให้กับทุกๆครอบครัวในช่อง 13 Family อีกค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันสำหรับเคล็ดลับความสำเร็จในการเลี้ยงลูกให้มีความสุขและก็ความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะจากแพทย์หญิงจิตรา วงศ์บุญสินค่ะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ